เนี่ยเป็นภูเขานะฮะ ก็แบบสำหรับใครที่อยากได้คันนี้นะครับ ก็ไปดูคลิปที่ผมรีวิวได้นะครับ แล้วก็ถ้าถึง ห้าสิบ ไลค์ผมแจกนะครับคันนี้ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะสำหรับใครที่อยากได้คันนี้ก็รีบไปกดไลค์กันเยอะๆนะครับ แบบแรกก็สวยขนาดนี้แล้ว อือหือโอเคครับ ประกาศประกาศช่อง AOFLIO ตอนนี้มีเพจแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอาละครับผมก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AOFLIO นะฮะวันนี้ผมจะมาเอ่อแนะนำแมปที่สวยที่สุดแล้วก็ผมใช้ถ่ายคลิปเอ่อมีคนถามมานะครับว่าพี่ครับพี่ครับเข้าเล่นเกมยังไงครับ สอนหน่อยโอเคครับผมก็ตามคำขอครับจัดให้ครับ ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมทำอะไรก็เม้นต์มาได้นะครับ ผมตอบทุกเม้นต์นะฮะก็โอเคครับ ก็เข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับสำหรับใครที่เข้ามาสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าต้องเข้าเกมยังไงนะฮะก็เข้าไปที่อันนี้นะครับ อันแรกฟรีมอนนะฮะอันนี้ก็คือแบบเอ่ออะไรวะเราวิ่งรถเนี่ย สมมุติเลือกเราจะเอาเมืองนี้นะเนี่ยเมืองนี้กับเมืองนี้นะ แต่เราจะไม่ได้เงินนะครับ อันแรกนะฮะเราจะวิ่งฟรีนะฮะเราไม่ได้เงินสำหรับสำหรับใครที่อยากได้ตังค์นะฮะก็แนะนำอันที่สองเลยนะฮะนี่นะครับ อันที่สองนะฮะแล้วก็เลือกแผนที่ที่เราต้องการนะฮะก็เลือกประมาณนี้นะเนี่ยก็ถ้าติ๊กอันเดียวมันไม่ได้นะฮะเพราะว่าเขาจะมีต้นทางแล้วก็ปลายทางนะฮะก็เหมือนรับส่งผู้โดยสารนะฮะก็ประมาณนี้ครับ ส่วนผมจะมาแนะนำแมปที่สวยที่สุดนะฮะก็ก่อนอื่นเข้าไปที่แมปนี้นะฮะแมปแรกนะฮะผมจะกดมาเมืองนี้นะครับ โอเคกด go ไปเลยนะครับเนี่ยแล้วเราจะได้ อาร์ พี สี่หมื่นห้าร้อย นะฮะก็เป็น อาร์ พี ก็คือตังนะฮะเนี่ยเป็นภูเขานะฮะก็แบบสำหรับใครที่อยากได้คันนี้นะครับ ก็ไปดูคลิปที่ผมรีวิวได้นะครับ แล้วก็ถ้าถึง ห้าสิบ ไลค์ผมแจกนะครับคันนี้ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะสำหรับใครที่อยากได้คันนี้ก็รีบไปกดไลค์กันเยอะๆนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเราวิ่งรอบแมปก่อนนะฮะว่ามันสวยแค่ไหนนะฮะอุ้ยวิ่งสวนทางเขานี่หว่าขอโทษด้วยนะครับ ผมรีบโอ้ย นี่นะผมแนะนำสำหรับใครที่แบบ เอออยากถ่ายรูปรถเท่ๆสวยๆนะฮะเนี่ย มุมนี้ได้เลยนะเนี่ย อื้อหือเท่จัด เดี๋ยวผมขอถ่ายสักรูปหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ ด้านหลังแบบเป็นภูเขาอ่ะโคตรสวยอ่ะ ส่วนสถานีน่าจะเป็นแบบทรงไทยๆหน่อยนะฮะ คล้ายๆทรงไทยนะฮะ ถอยอีกนิดนึง นี่นะครับ แมปแรกนะครับผมจะเรียกว่าแมปแล้วแล้วกันนะฮะก็แมปแรกนะครับ แมปแรกก็สวยขนาดนี้แล้ว อือหือ โอเคครับไปชมกันแมปที่สองกันเลยนะครับ อ้อแล้วก็ผมลืมบอกนะครับก็แบบสำหรับคนที่เปิดแผนที่มาใหม่แรกๆมันจะเป็นประมาณนี้นะครับเมืองประมาณนี้นะ ให้เราเลื่อนเลื่อนมาเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีอีกนะเนี่ยเมื่อกี้ผมกดเมืองนี้นะเนี่ย ต่อไปครับต่อไปถ้าใครไม่กดติ๊กไปแล้วแล้วกดเอาออกไม่เป็นก็กดนี่ครับ รีเซ็ตนะฮะก็ นะครับ แล้วก็เมืองต่อไปนะครับเมืองนี้นะ เนี่ย ผมจะไปเมืองนี้นะ ปลายทางเมืองนี้นะ เอ่อถ้าใครรับคนไม่เป็นก็ขี่เข้าวงเขียวเลยนะฮะเนี่ยวงเขียวนะครับรับคนแล้วก็มันจะมีบอกตรง จี พี เอส ด้านขวามือนะฮะ ขวาบนนะฮะมันจะเป็นเส้น สีเอ่อฟ้าๆนะครับก็วิ่งตามไปเรื่อยๆนะครับจนถึงปลายทางนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรับลูกค้านะฮะแต่วันนี้ผมไม่ได้มารับครับผมมารีวิวแมปนะฮะ ผมมาแจกแมปสวยๆนะฮะ โอเค แนะนำแบบ สำหรับเอ่อคนที่แบบ อยากถ่ายรูป แต่ไม่รู้จะไปถ่ายแมปไหนนะครับก็ผมมีแมปมาแนะนำโคตรสวยนะฮะ ตรงนี้มันก็เป็นแบบ แมปสะพานอ่ะมันได้ feel สะพานอ่ะสะพานรถไฟอ่ะ นะเดี๋ยวผมเคดู นี่ นี่โคตรเอาอ่ะ เท่นะครับเนี่ยได้ feel แบบ สะพานรถไฟนะฮะ ก็ถ้ามีรถไฟเนี่ยสวยเลยตรงนี้ ต้องรอรถไฟมานะมาอีกนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะฮะ ในส่วนบริษัทขนส่งนะ แนะนำสำหรับคนแบบอยากถ่ายภาพหรือได้ map อยากได้ map สวยๆนะครับมีคนขอมาผมก็จัดให้นะครับ map ที่สองนะฮะ แต่เรารถไฟเขาไปแล้วรถไฟน่าจะไม่มาง่ายมั้ง โอเคครับ ก็ไปดู map ที่สามกันเลยนะครับ แล้วก็นะครับ ใครที่แบบเบื่อ map เดิมแล้วอยากเปลี่ยน map นะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ restart นะครับ พอเวลาเนี่ยเดี๋ยวออกออกใหม่ออกใหม่ สมมุติเราเข้าไปเราจะไปเล่นแบบเก็บตังค์นะครับ ก็เข้าไปนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มันจะเป็นหน้านี้นะครับ ถ้ากดด้านซ้ายมือนะครับ มันก็จะเอ่อเข้าไปที่เราเล่นเมื่อกี้นะครับ map ที่เราเล่นเมื่อกี้เพราะว่าเขาจะ save ไว้อัตโนมัติเลยนะครับ ก็ส่วนใครอยากไปเล่น map ใหม่อย่างนี้ก็กด restart นะครับ แล้วก็กด yes นะฮะ เนี่ยมันก็จะรีมาใหม่แล้วนะฮะ ก็ให้เราเลือก map ใหม่นะฮะ แล้วก็ map ที่สาม map นี้เลยนะฮะ นี่นี่นะฮะ โอเคครับ กด go เลยครับ โอเคครับ ก็ map นี้เป็น map ที่ผมเอ่อถ่ายคลิปประจำนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรอบ map กันเลยนะครับ ว่าสวยแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวขับให้ดูนะฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำ map สวยๆนะฮะ แล้วก็สำหรับการสอนเข้าเล่นเกมนะฮะว่าเข้ายังไงนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็มีเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม